สวัสดีครับ กระผมนายชิสารวัญญาพร เป็นนักวิชาการสัตวบาล ประจำหน่วยงานปศุสัตว์ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ในส่วนของผมนะครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของโรงเรือนนะครับ โรงเรือนนะครับคืออะไรเนาะ โรงเรือนก็คือนะครับสิ่งปลูกสร้างนะครับ ที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยง เป็นที่อยู่ที่กิน และก็เป็นที่นอนของสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โรงเรือนที่ดีจะต้องเป็นโรงเรือนที่มีขนาด แล้วก็เหมาะสมนะครับ มีการระบายอากาศที่ดี มีความเหมาะสมต่อการใช้ชีวิตประจำวันของสัตว์นะครับ และสะดวกต่อการเลี้ยงและการจัดการด้านต่างๆนะครับผม หลักการนะครับที่ควรคำนึงถึงก่อนการสร้างโรงเรือนนะครับ ข้อแรกนะครับ ต้องเป็นที่ดอนน้ำท่วมไม่ถึงนะครับ ถ้าเราสร้างโรงเรือนในที่ที่น้ำท่วมนะครับ เวลาที่ฝนตกน้ำท่วมเนี่ยทำให้สัตว์เนี่ยจะต้องคอยกระโดดขึ้นกระโดดลงบางสัตว์บางชนิดอยู่ไม่ได้เลยนะครับอาจจะตายได้เลยเพราะฉะนั้นก่อนจะสร้างโรงเรือนควรจะดูก่อนว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นที่ดอนหรือไม่นะครับสองนะครับเป็นพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับสามนะครับจะต้องมีการระบายอากาศที่ดีนะครับโรงเรือนจะต้องระบายอากาศได้ดีนะครับผมสี่นะครับพื้นที่ของโรงเรือนนะครับต้องมีความเหมาะสมกับจำนวนของสัตว์นะครับเช่นนะครับยกตัวอย่างอย่างไก่พื้นเมืองนะครับ ไก่พื้นเมืองเนี่ยจะต้องเอาเป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะพื้นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยหนึ่งพื้นที่หนึ่งตารางเมตรนะครับ จะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ได้จำนวนสี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลี้ยงพ่อพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ประมาณแปดตัว ก็ควรที่จะมีพื้นที่อย่างน้อยๆสองตารางเมตรประมาณนี้นะครับ ข้อที่ห้านะครับ วัสดุก่อสร้างนะครับ ต้องมีราคาที่ไม่สูง แต่ทนทานและก็แข็งแรงนะครับ มีคุณภาพที่เหมาะสมกับราคานะครับผมข้อที่หกนะครับ พื้นที่ที่ใช้ก่อสร้างโรงเรือนนะครับ ควรจะเป็นพื้นที่ที่สามารถขยายโรงเรือนได้ในอนาคตนะครับ เผื่อว่าในอนาคตเนี่ยจำนวนของสัตว์ที่เราเลี้ยงเพิ่มจำนวนมากขึ้น โรงเรือนก็ต้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราใช้สร้างโรงเรือนควรจะเป็นพื้นที่ที่กว้างพอสมควร เพื่อจะเผื่อในการขยายโรงเรือนในอนาคตนะครับผมเจ็ดนะครับทำการสำรวจพื้นที่รอบข้างนะครับ ว่าเป็นพื้นที่ชุมชนหรือไม่นะครับ หากเป็นชุมชนนะครับ จะต้องทำการขออนุญาตก่อนก่อสร้างนะครับ ซึ่งหากว่าเราไม่ทำการขออนุญาตนะครับ เราอาจจะทำให้มีปัญหากับชุมชนนะครับ เรื่องของกลิ่นเสียงอะไรก็ตามประมาณนี้นะครับ ผมจะทำให้เราเป็นฝ่ายที่ผิดนะครับ แต่ถ้าเราขออนุญาตก่อนที่จะก่อสร้างนะครับ ก็จะทำให้เราเป็นฝ่ายที่ถูกต้องนะครับ เพราะเราทำตามกฎหมายนะครับ เราขออนุญาตแล้วนะครับ แต่หากเป็นโรงเรือนเล็ก ๆ อย่างเช่นเลี้ยงไก่พื้นเมืองอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องขอก็ได้นะครับ ผมเพราะเราเป็นเลี้ยงแบบพื้นบ้านเนาะเราไม่จำเป็นต้องไปขอขนาดนั้นนะครับผม แปดนะครับควรวางแผนผังโรงเรือนนะครับให้สามารถปฏิบัติงานได้ง่ายนะครับเช่น โรงเรือนควรจะมี พื้นที่ในการที่จะขยับตัวนะครับไม่ใช่ว่าแบบ มีแต่พื้นที่เลี้ยงไก่สองข้างทาง ตรงกลางเดินไม่ได้อะไรอย่างนี้เวลาจะให้อาหารก็จะลำบากนะครับ เก้านะครับวางแผนให้ดีนะครับว่าจะเลี้ยงสัตว์ชนิดใดเป็นระยะเวลาเท่าใดนะครับและตรวจดูงบประมาณที่ที่มีให้ดีนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าควรจะสร้างโรงเรือนในรูปแบบใด นะครับ เราจะเลี้ยงสัตว์ใดนะครับ เราก็ควรจะดูว่าสัตว์แต่ละชนิด สามารถอยู่ในพื้นที่แบบไหนได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างโรงเรือน อ่าแบบ แบบที่ดีมากนะครับก็มันสามารถที่จะอยู่โรงเรือนแบบเปิดได้นะครับไม่จำเป็นต้องสร้างโรงเรือนแบบปิดนะครับผม แล้วก็โรงเรือนนะครับควรจะก่อสร้างตามแนวดวงตะวันนะครับใช้คำว่าควรจะก่อเนาะเพราะบางพื้นที่นะครับอย่างบางบ้านเนี่ย พื้นที่ไม่จะสามารถก่อ อ่า ตามแนวดวงตะวันได้ก็อาจจะต้องขวางก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าจะเป็นไปได้ควรที่จะก่อสร้างตามแนวดวงตะวันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะพูดถึงรูปแบบของโรงเรือนเนาะนะครับจะแบ่งตามลักษณะของหลังคาโรงเรือนนะครับมีดังนี้ นะครับคือแบบเพิงหมาแหงน แบบเพิงหมาแหงนกลายนะครับแบบหน้าจั่วแบบหน้าจั่วกลายแบบหน้าจั่วสองชั้นแล้วก็แบบหน้าจั่วสองชั้นกลายนะครับ มาดูรูปแบบแรกนะครับแบบเพิงหมาแหงนนะครับ แบบเพิงหมาแหงนนะครับจะมีข้อดีคือสร้างง่ายซ่อมแซมง่ายนะครับต้นทุนต่ำกว่าแบบอื่นระบายอากาศได้ดีนะครับ ข้อเสียของแบบเพิงหมาแหงนก็คือกันแดดกันฝนได้ไม่ค่อยดีนะครับผม ต่อไปนะครับ แบบเพิงหมาแหงนกายนะครับข้อดีก็คือก่อสร้างง่ายซ่อมแซมง่ายค่าก่อสร้างไม่สูงนะครับ กันแดดกันฝนได้ดีกว่าแบบเพิงหมาแหงนนะครับระบายอากาศได้ดีนะครับ ก็ข้อเสียก็คือกันแดดกันฝนได้ไม่ดีเท่าแบบ ที่มันเป็นพวกหน้าจั่วอย่างนี้นะครับซึ่งยังไม่ได้พูดถึงเนาะเดี๋ยวจะพูดถึงในแบบต่อไปแต่นะครับแบบเพิงหมาแหงนกลายนะครับจะเป็นแบบที่นิที่ชาวบ้านนะครับนิยมที่จะสร้างที่จะใช้สร้างนะครับเลี้ยงไก่พื้นเมือง เนื่องจากว่าเป็นแบบที่ง่ายแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับแบบหน้าจั่วนะครับข้อดีนะครับทนทานกันแดดกันฝนได้ดีนะครับส่วนข้อเสียนะครับค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างค่อนข้างสูงนะครับการปรับปรุงพื้นที่จะทำได้ยากนะครับเนื่องจากว่าแบบหน้าจั่วจะมีการก่อสร้างที่ค่อนข้างจะแข็งแรงคงทนและทนทานนะครับทำให้การที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ และข้อเสียอย่างก็คือระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีนะครับ แบบหน้าจั่วกลายนะครับข้อดีก็คือกันแดดกันฝนได้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้เท่ากับแบบหน้าจั่วเนาะ สร้างได้ง่ายกว่าแบบหน้าจั่วนะครับมีต้นทุนค่าก่อสร้างต่ำกว่าแบบหน้าจั่วนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือมีค่าก่อสร้างที่สูงกว่าแบบเพิงหมาแหงนนะครับ การระบายอากาศก็ไม่ค่อยจะดีเท่าแบบเพิงหมาแหงนนะครับแบบเพิงหมาแหงนเพิงหมาแหงนกายเนาะ ต่อไปนะครับแบบหน้าจั่วสองชั้นนะครับข้อดีก็คือระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากมีช่องลมด้านบนนะครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับส่วนข้อเสียนะครับมีค่าก่อสร้างที่สูงซ่อมแซมและปรับเปลี่ยนได้ยากนะครับเช่นเดียวกับพวกหน้าจั่วเนาะพวกนี้จะใช้การก่อสร้างแบบค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับเพราะฉะนั้นการจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงจะทำได้ยากนะครับ แล้วก็แบบหน้าจั่วสองชั้นกลายนะครับ ข้อดีคือคือระบายอากาศได้ดีทนทาน มีเนื้อที่ด้านข้างใช้สอยได้มากนะครับ ข้อเสียก็คือมีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างที่สูงกว่าแบบอื่นมากที่สุดนะครับ การจะปรับเปลี่ยนหรือซ่อมแซมทำได้ยากนะครับ แต่นิยมนะครับ ใช้ในการเลี้ยงวัว นะครับวัวส่วนใหญ่ที่ประเทศในประเทศไทยเราจะใช้การก่อสร้างแบบจั่วสองชั้นกาย กันเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ทีนี้ผมจะพูดถึงความต้องการพื้นที่ต่อการเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับ ช่วงอายุนะครับศูนย์ถึงหกสัปดาห์นะครับหนึ่งตัวเนี่ยต้องการพื้นที่การเลี้ยงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ตารางฟุตนะครับผม หรือก็คือ ยี่สิบสอง ตัวต่อ หนึ่ง ตารางเมตร พอขยับช่วงอายุมาเป็นที่ เจ็ดถึงสิบหก สัปดาห์นะครับ หนึ่งตัวต้องการพื้นที่ หนึ่งจุดสี่ ตารางฟุต หรือ แปด ตัวต่อ หนึ่ง ตารางเมตรนะครับ และช่วงอายุ สิบเจ็ดถึงสิบหก เอ่อถึงยี่สิบหก สัปดาห์นะครับ จะต้องการพื้นที่การเลี้ยง หนึ่ง ตารางเมตรเนี่ยจะเลี้ยงได้ ห้าถึงหก ตัวนะครับ และไก่พ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็คืออายุ ยี่สิบหก สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ พื้นที่ หนึ่ง ตารางเมตรจะเลี้ยงได้ทั้งหมด สี่ ตัว นะครับ ขอบคุณครับ